ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศไทยจะปรับขึ้นหรือปรับลงมีผลมาจากอะไร ประเทศไทยต้องนำเข้าน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางประมาณ 50% ตะวันออกไกล 16% และแหล่งอื่นๆ อีกรวม 34% เช่น สหรัฐอเมริกา แองโกลา รัสเซีย ดังนั้น อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคา นอกจากนี้ปัจจัยต่างประเทศที่มีผลต่อราคาน้ำมันดิบโดยตรง ได้แก่ ข้อตกลงกลุ่มโอเปก สงครามความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ความต้องการแต่ละฤดูกาล สภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป ภัยพิบัติต่างๆ ส่วนปัจจัยภายในของแต่ละประเทศที่แตกต่างกัน เช่น รัฐมีนโยบายสนับสนุนราคาน้ำมันชีวภาพ มาตรการภาษี การจัดเก็บเงินเข้ากองทุนต่างๆ จากสถิติสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน จากตัวเลขการใช้น้ำมันสำเร็จรูปไตรมาสที่ 1 ปี 2564 จำนวน 2 ล้านบาร์เรลต่อวัน คิดเป็นสัดส่วนที่ประเทศต้องนำเข้าน้ำมันดิบมากลั่นประมาณ 873,000 บาร์เรลต่อวัน หรือประมาณ 72% แน่นอนว่ามีผลต่อการปรับขึ้นลงของราคาน้ำมัน แต่อย่างไรก็ตามยังคงเป็นไปตามกลไกของตลาด และเปลี่ยนแปลงตามตลาดโลก